สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 24 นะครับ วันศุกร์ที่ 24 เดือนธันวาคม 2564 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับ สินค้าภายในร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหา สินค้านะครับ Power Amp นะครับกลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงนะครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดี แฟนเพจร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับตัวแรกนะครับผมจะพามาชม เป็น Power Amp นะครับเป็นค่ายวาเทคนะครับ ถือว่าเป็น ค่ายที่นิยม ชั้นนำนะครับของพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วาเทค 3,600 RMS นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหานะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ 3,600 RMS นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 18,000 บาทนะครับ สำหรับ วาเทค 3,600 นะครับ ตัวนี้นะครับ มี 2 รุ่นนะครับ รุ่นการ์ตูนนะครับ2ฟิวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับรุ่นการ์ตูนนะครับ คือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหานะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ มีอยู่ประมาณ 10 แท่นนะครับสำหรับ3,600นะครับ สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ รุ่นการ์ตูนนะครับ ตัวนี้นะครับ2ฟิวนะครับ ตัวนี้ สวยๆนะครับ สภาพสวยงามนะครับ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่น 5,000 RMS นะครับ ตัวนี้คือรุ่นแรงสูงสุดนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่นะครับ ในค่ายวาเทคนะครับ ในส่วนของ ซีรีส์ RMS นะครับ ตัวนี้นะครับ คือรุ่นนี้นะครับ มี 2 รุ่นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มี 2 ซีรีส์เหมือนกันนะครับ รุ่น การ์ตูนนะครับ มีรุ่นการ์ตูนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็รุ่นธรรมดาอยู่ตัวหนึ่งนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ ต้องการ ใช้ 5,000 RMS นะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 25,500 บาทนะครับสำหรับรุ่นวาเทคนะครับ RMS นะครับ 5,000 RMS นะครับ ก็ยังพอมีสินค้าอยู่นะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอนะครับ อาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหานะครับ ตัวนี้นะครับขับ 18 ถือว่าแรงๆนะครับ ตัวนี้ ลง4โอห์มนะครับ ตัวนี้ตึง 18 ข้างละ4ได้สบายๆครับ ถัดมาก็จะเป็น power นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ใช้ที่สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่เอาไปขับเสียงกลางนะครับ ตัวนี้คมสันนะครับ คมสัน CS 1000นะครับตัวนี้ราคา 7,500 บาทนะครับสำหรับคมสันนะครับตัวนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น PN Sound นะครับตัวนี้ PN Sound นะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับ18ข้างละ2สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ MK 9002นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับสำหรับ MK 9002นะครับ แล้วก็จะเป็น NPE นะครับ NPE ตัวนี้นะครับ E 2000นะครับตัวนี้ เอาไว้ขับเสียงกลางนะครับ15 นิ้ว 12 นิ้วนะครับข้างละ 3-4 ได้นะครับตัวนี้นะครับเสียงใสๆนะครับตัวนี้สำหรับ Evolution I นะครับตัวนี้ค่าย NPE นะครับ E 2000นะครับ ราคาอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับสำหรับ NPE E 2000นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น My NPE นะครับตัวนี้ ขับเสียงเบสสุดยอดนะครับตัวนี้นะครับ PA 1.3 นะครับตัวนี้ ใหม่มากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใหม่ๆนะครับ สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับสำหรับ My NPE นะครับ ถัดลงมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น NPE นะครับตัวนี้ XL 1200นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับสำหรับ XL 1200นะครับ ไม่ว่าจะเป็น EA 4000A นะครับตัวนี้มีอยู่2ตัวนะครับสำหรับ E 4000A นะครับตัวนี้ ขับเบสแรงๆนะครับตัวนี้สำหรับอาจารย์ท่านที่ชื่นชอบน้ำเสียงนะครับ E 4000A นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับสำหรับ E 4000A นะครับ สนใจตัวไหนก็แวะเข้ามาชมได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับสำหรับ Power Amp นะครับ Power Amp กลางแจ้งนะครับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการใช้ตัวไหนนะครับไว้ขับเสียงกลางมอนิเตอร์นะครับเปิดสังสรรค์ปีใหม่นะครับหรือว่ายังขาด เหลือตัวไหนนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็น โปรยูโรเทคนะครับตัวนี้ MB 4500นะครับตัวนี้ ราคาประหยัดประหยัดนะครับตัวนี้แท่นละ 5,500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น power ประกอบนอกนะครับตัวนี้เป็น Sound Standard นะครับเป็นของเทคโนนะครับ 3A นะครับตัวเทคโน 3A นะครับ แท้นะครับตัวนี้นะครับเป็น Sound Standard นะครับราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น PV 2000นะครับ PV 2000นะครับ ประกอบนอกเหมือนกันนะครับตัวนี้ PV 2000นะครับแท่นละ 9,000 บาทนะครับสำหรับ PV 2000นะครับ แท้นะครับตัวนี้แล้วก็จะเป็น Sound Standard อีกรุ่นหนึ่งนะครับ MA 7000 7802นะครับตัวนี้7802นะครับ MA 7802 แท่นละ 9,000 บาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็น power amp ประกอบนะครับ ตัวนี้นะครับแรงๆนะครับ18 ข้างใน4นี่สบายๆนะครับ ตัวนี้นะครับแท่นละ 10,000 บาทนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับอาจารย์ท่านที่สนใจ power นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะ รีวิว power นะครับตัวนี้ แวะเข้ามาชมได้นะครับ ชอบสินค้าตัวไหนนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ เบอร์โทรก็ 095-224-6497 นะครับ มันก็จะเป็น อีกรุ่นหนึ่งนะครับของ โปรยูโรเทคนะครับ ตัวนี้ EU 220นะครับ ตัวนี้ราคา 2,800 บาทนะครับ ราคา 2,800 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยานะครับ ตัวนี้ 8,500 บาทนะครับสำหรับวิทยาซาวนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นทาดานะครับทาดาโปร8นะครับ ตัวนี้ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ทาดาโปร8นะครับ 9,500 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น D-Tech นะครับของทาร์ปนะครับ ตัวนี้ 15,500 บาทนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทับ i 6000นะครับ ตัวนี้แท่นละ 20,000 บาทนะครับสำหรับทับ i 6000นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สมาเดนี่นะครับ ตัวนี้เป็นคอร์สดิจิตอลนะครับ 9,700 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็น ไซเบอร์ 9D นะครับไซเบอร์ 9D มีอยู่ 3 แท่นนะครับ สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับสำหรับ 9D ก็ราคาก็อยู่ 23,500 บาทนะครับสำหรับ ไซเบอร์ 9D นะครับ สนใจตัวไหนก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ฝากไว้ด้วยกันนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไม่ว่าฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ Facebook แล้วก็ Line นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ มีสินค้าตัวไหนใหม่ๆ ผมก็จะมาอัปเดตให้ อาจารย์ทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ